สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเติมลมมอไซค์ผมนะก็คือปกติเนี่ยตัวล้อหลังผมเนี่ยมันไม่สามารถเอาตัว อันนี้มันหมุนเข้าไปได้เองใช่ไหมก็คือผมก็เลยต้องซื้อตัวนี้มาเมื่อก่อนก็คือผมใช้ตัวนี้ อืมเพื่อให้มันสามารถเสียบเข้าไปเหมือนที่ปั๊มแล้วก็เติมลมได้อะไรเงี้ยนะ แต่ตอนนี้ผมเจอตัวใหม่ครับผมไปเจอตัวนี้มานี่ มันค่อนข้างใช้งานง่ายนะเดี๋ยวเราจะมาใช้ให้ดูว่ามันใช้ง่ายยังไงนะไป อืมแล้วก็ถอดจุกออกก่อน เมื่อก่อนผมจะใช้ตัวนี้หมุนเข้าไป แต่ว่าตัวเนี้ยมัน มันล็อกไม่ค่อยอยู่ ผมก็เลย เปลี่ยนเอาตัวนี้หาตัวนี้มาแทนนะครับ นี่ก็คือมีสต็อป วาล์วปล่อยลมอะไรอย่างนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่ามันใช้ง่ายยังไง ใช้ง่ายกว่าตัวก่อนพอสมควรเลย เพราะตัวก่อนกว่าจะใช้ไอ้นี่เสร็จนี่คือนานมากนะแล้วก็ตั้งไว้ที่สามสี่ อ่ะผมก็เสียบไปนะ อืมแค่นี้เอง ก็คือดันเข้าไปแล้วก็ ดึงไอ้นี่ลงมา นี่สมมติว่าถ้าเกิดใครแบบว่าเติมลมเยอะไปเนี่ยสามารถกดอันนี้เพื่อปล่อยลมได้ นี่ สมมติเสร็จแล้วจะถอดตรงนี้ออกแล้วก็ ดึงคันโยกตรงนี้ออกมา แล้วก็ดึงออกเห็นไหมง่ายๆ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ราคาไม่ได้ต่างจากตัวเจ้าตัวนี้เท่าไหร่นะก็ถือว่าใช้งานง่ายกว่าและก็สะดวกกว่านะครับคือตัวนี้ถ้าเกิดเป็นอันที่มันแบบว่าสามารถล็อกได้ปกติเงี้ยไอ้ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายกว่าแหละแต่ว่า อย่างของผมนะมันน่าจะมีปัญหาเรื่องเรื่องการล็อกอะไรเงี้ยมันก็เลยล็อกไม่อยู่นะครับทำให้ตัวเนี้ยก็คือเหมือนกับที่ผมใช้ตรงปั๊มลมตอนเด็กๆเลยก็คือ เสียบเข้าไปแล้วก็กดล็อกตรงนี้ลง มันก็ใช้งานง่ายนะล็อกได้แน่นนึบเลย แล้วก็ถ้าใครจะปล่อยลมก็กดตัวนี้ปล่อยลมได้